กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน310 บาทนะกับเกม Mahjong Ways2 ของเราเหมือนเดิมนะลูกรักมาขออนุญาตไปที่ bet 5 บาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ มาพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย มาจองเวลูกรักของเราจังหวะนี้5ขีดไม่มาโอ้ย5กลุ่มน่าจะมานะเมื่อกี้สวยนะโอ้โหเอ้ยฟองหนึ่งหนุ่ม โอ้โหเอ้ยฟองหนึ่ง เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหสัตว์มาทีละ2ฟองแล้ว2รอบติด โอ้โหมาพ่อยอดชาย แหมแล้วมันก็มาทีละฟองนะ ไอสัตว์นะหน้าไอสัตว์ไอโอ้โหอย่างคุยมาหนุ่มไหลไปภาษาจีน ภาษาจีนไหมช่องแรกยังไงโอ้ยโอ้โหเหี้ยคนละตัวเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้มาเฉยพ่อยอดชาย โอ้โห ยังไงหนุ่มเกลือแล้วเกลือเอ้ยไม่เกลือว่าจังหวะนี้ภาษาจีนไหลไหมมาโหมีวายทั้ง2ตัวมึงไม่ไหลเลยเหรอ โอ้โห มาชายไม่มีอีกชายเออชาย5ขีดไปชาย5ขีดไหลไปจังหวะนี้อะไรต่อ2 3 3ชายมา เอ้ยจังหวะนี้ไป5ขีดเฮ้ยโอ้โหอยากได้5กลม5กลมโอ้โหมันเป็น5ขีดเฉยเลยทำไมไม่เป็น5กลมวะ โอ้โห มา2รอบสุดท้าย2รอบสุดท้ายจังหวะนี้แตกไปแล้ว1ทีแล้วอะไรไหลโอ้โหไม่มี3รอบสุดท้ายยังไงพ่อหนุ่ม รอบสุดท้ายเกลือโอ้โหพ่อยอดชาย เท่าไหร่40 บาท50ยังไม่ถึงเลยยังไม่ได้ครึ่งร้อยเลยสภาพไอสัตว์ โอ้มา ไม่ไหลนะ ไม่ไหลเจ็บนะไอสัตว์นะ แหม่เออโอ้โหเฮีย2ฟองครึ่งนะเมื่อกี้นะอะไรวะ2กลม โอ้โห น่าจะได้นะ2กลม2กลมมาจังหวะนี้วายยังไหล2ขีดแล้ว5ขีดยังไงโอ้โห5ขีดช่องแรก ไม่เข้าเฉยเลยวะ โอ้โหพ่อหนุ่ม โอ้ พ่อหนุ่มกู มายังไงมายังไงพ่อหนุ่มเอาหน่อยพ่อหนุ่มเอาหน่อยยอดชาย พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม5 5ไม่มา มาหน่อยพ่อหนุ่ม เอาหน่อยพ่อหนุ่ม เอาหน่อยพ่อยอดชาย2โอ้โห2ไม่ลงผิดที่ว่ะ มา เฮ้ยภาษาจีนสีแดง ตัวลุ้นยากด้วยนะภาษาจีนสีแดงตัวลุ้นยากด้วยนะ โอ้โห โอ้โหมา5 ขีดช่องแรกไม่มีโอ้โหหากลมก็ไม่ได้ สภาพ เฮ้ยโอ้เรียบร้อยภาษาจีนอย่างนี้แล้วไหลห้ากลมยังไหลอยู่5 ขีดก็ไหลไปต่อช่องแรกยังไง ช่องแรกยังไงโอ้โห ไม่เข้าเสียดายภาษาจีน มาพระยอดชาย ยังไงยังไงยอดชายเอาหน่อย เอาหน่อยยอดชายเอ้ยเอาหน่อยยอดชาย อีกฟองหนึ่ง ไม่ถึงว่ะ น่าจะมาสัก8 ฟองอ่ะโอ้โห มาพ่อหนุ่ม ยังไงหนุ่ม แล้วก็หนุ่ม แล้วก็หนุ่มโอ้โหเกลือว่ะไอ้สัตว์ ไอ้หนุ่มนายเกลือนายจะเกลือเกินไปแล้วเอานายจะเกลือเกินไปแล้วจังหวะนี้2 กลมช่องแรกมีหรือเปล่าโอ้โห2 กลม ไม่มีเหมือนช่องแรกเสียดาย น่าจะมี มาอย่างนี้เอา มาอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้อีกโอ้โหมาพ่อหนุ่มมือชายยังไงช่องแรก
东园一点红。
5 ขีด5 ขีดไป5 ขีดไหลไปแล้ว2 กลมช่องแรกยังไงมีไหมโอ้โหไม่มี เสียดายโอ้500โอ้ยดอกเมื่อกี้ยังเอา โอ้โห มาเนี่ยพระเจ้าชาย2 รอบ ไป3 รอบดิ อ่ะ2แล้วรอบสุดท้าย โอ้โหหมดเลย560เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะว่าไม่ได้ มายังไงหนุ่ม ยังไงพ่อหนุ่มจังหวะนี้ยังไงพ่อหนุ่ม2 กลมไป3 กลมไปด้วยแล้วจังหวะนี้วายยังอยู่โอ้โหภาษาจีน จะได้ก็ไม่ได้เสียดาย โอ้โห มา
二条。
3 กลม2 กลม ยอดชายกู มาหน่อยยอดชายเอาโอ้โห โอ้โหยังไง ยังไงยอดชายไหลไหมโอ้โห แม่ภาษาจีน2 สีแม่ง โอ้โหขยับ10 บาทมา โอ้โห หนุ่ม ยังไงเฮ้ย มาอีก8 ฟองนี้ ชอบจริงๆเลยมึงเนี่ย ชอบจริงๆเลยมึงเนี่ย มาพ่อหนุ่ม มา ไม่ได้ปะ มาไหลหน่อยพ่อหนุ่ม โอ้โหมาทำไม2 กลมน่าจะมา2 ขีด เอาหน่อยยอดชาย เอาหน่อยเอาหน่อยยอดชายเอาหน่อยยอดชายเอาหน่อยชาย โอ้โหเว้ย เอาหน่อยยอดชาย เอาหน่อยยอดชาย ห้ากลมไม่มาวะนี่ถ้าห้ากลมมาโอ้อะไรวะ มาวายคูอย่างนี้สองกลมเลยไหลไปหนึ่งทีแล้ว3 3 2ก็ได้2โอ้โห2ลงผิดที่ว่ะสองกลม สองกลมน่าจะลงช่อง3นะแทน2ขีดเนี่ย ไม่งั้นได้ไหลต่อเลยอะ
5条。
2ขีดไหลไป2ขีดไหลไปจังหวะนี้ภาษาจีนช่องแรกยังไง2 4เรียบร้อย มาตามนัดแล้ววายมาอย่างนี้โอ้โหวายมามึงไม่ไหลไอสัตว์เอ้ย อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมาเฉย โอ้โหมายังไงพ่อหนุ่ม ยังไงพ่อยอดชาย โอ้โห5 รอบ5 รอบมึงเคลียร์หมดเลยเฮียเดียว2กลมไป2กลมไหลไปจังหวะนี้2ขีดยังไง ไม่มี เอาหน่อยยอดชาย มาหน่อยพ่อยอดชายยังไง ยังไงพ่อยอดชายจังหวะนี้อะไรไหลต่อโอ้โหไม่มีโอ้โห2ฟองเสียดายรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแตกแล้ว2ขีด ไม่ถึงว่ะ โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย โอ้103 บาทยังเกิน100อยู่ไอ้เหี้ย โอ้โห แม่ ต่อดีไหมเนี่ย พอดีกว่าผมว่า หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม แม่เอาเรื่องของพระเจ้าชาย3ฟรีเบาๆพ่อหนุ่ม